สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีตามปีนักษัตริย์ให้กับผู้ที่เกิดปีวอกหรือว่าปีลิง ประจำเดือนตุลาคม โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดปีวอกหรือว่าปีลิงนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ผู้ที่เกิดปีวอกครับดวงชะตาของท่านประจำเดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีวอกในช่วงของเดือนตุลาคมนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่หกไม้เท้าสัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นหมายถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานนั่นเองนะครับ ไพ่หกไม้เท้านั้นจะส่งผลดีต่อการงานของผู้ที่เกิดปีวอกที่ทำงานรับราชการเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจ จะได้รับการส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่ดีมากๆเลยนะครับ มีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับ คนที่เป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาก็เช่นเดียวกันนะครับ ถือว่าดีมากๆไพ่ใบนี้ แต่ว่าไพ่ใบนี้นั้นกำลังจะบอกผู้ที่เกิดปีวอกว่าการที่ตัวท่านเองนั้นจะทำอะไรก็ตามแต่ในช่วงเดือนตุลาคมนั้น ขอให้เน้นไปที่ความละเอียดรอบคอบนั่นเองนะครับ อย่าตัดสินใจทำอะไรด้วยความรีบร้อนรีบเร่งนะครับ เพราะว่ามีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดขึ้นมาได้นั่นเอง เพราะว่าไพ่หกไม้เท้านั้น แม้ว่าดวงการงานของท่านถ้าดูแล้วอาจจะเดินช้าสักนิดหนึ่ง เพราะว่ามันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับ งานสิ่งใดที่มันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นไม่ละเอียดรอบคอบพอ ก็มีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดขึ้นมาได้นั่นเองนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการลงนามการทำสัญญงสัญญาอะไรก็ตามแต่ ตัวท่านเองนั้นต้องศึกษาข้อมูลดูให้ดี ก่อนที่จะมีการตัดสินใจนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สองนี่คือไพ่ Queen of Wands หรือว่าไพ่ราชินีถือไม้เท้า ไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าเป็นดวงการงานของผู้ที่เกิดปีมะแม ตัวท่านเองนั้นได้มีโอกาสที่จะพบปะกับผู้คนมากมาย ไพ่ใบนี้นั้นก็หมายความว่าดวงการงานของผู้ที่เกิดปีวอกในช่วงของเดือนตุลาคมนั้น ตัวท่านเองมีโอกาสที่จะได้พบปะกับผู้คนมากมายหลากหลายอาชีพ หรือว่าให้บริการผู้คนมากมาย เช่นงานบริการต่างๆ งานค้างานขายอะไรประมาณนี้ที่ตัวท่านเองนั้นต้องให้บริการผู้คนมากมายหลากหลายเพศหลากหลายวัย อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะไม่ได้อยู่นิ่ง เดี๋ยวไปนู่นมานี่นั่นเองนะครับ ถ้าว่าอยู่กับที่ก็ต้องมีการติดต่อสื่อสารกันโดยตลอดนั่นเอง ไพ่ใบนี้การงานของท่านจะประสบความสำเร็จ เพียงแต่ว่าจะไม่ได้อยู่นิ่งค่อนข้างเหน็ดเหนื่อยนั่นเองนะครับ คล้ายๆกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้าย เป็นไพ่บทสรุป นี่คือไพ่สิบไม้เท้า ไพ่สิบไม้เท้าก็คล้ายๆกับไพ่ Queen of Wands หรือว่าไพ่ราชินีถือไม้เท้าเช่นกัน เพราะว่าการงานของท่านนั้นจะได้เกี่ยวข้องกับคนจำนวนมาก เช่นคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายต้องขายของหรือว่าให้บริการกับผู้คนมากมายหลากหลายเพศหลากหลายวัยอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ หรือไม่ตัวท่านเองนั้นอาจจะได้ทำงานเกี่ยวข้องกับคนหมู่มาก เช่นบางท่านนั้นทำงานโรงงานอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีคนทำงานเยอะๆ หรือบางท่านนี่นะครับทำงานอยู่ Head Office อยู่สำนักงานใหญ่อย่างนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าของโรงงานต่างๆในช่วงนี้ก็หมายความว่าดวงการงานของท่านค่อนข้างยุ่งนั่นเอง เพราะว่าบางทีนี่นะครับคำสั่งหรือว่าออเดอร์ต่างๆนั้นเข้ามาเยอะก็เลยทำให้ตัวท่านเองนั้นผลิตไม่ทัน ก็กำลังอยู่ในช่วงยุ่งๆนั่นเองนะครับในการวางแผนจะทำอย่างไรที่จะทำให้การผลิตนั้นเพียงพอหรือว่าทันตามความต้องการของออเดอร์หรือว่าคำสั่งต่างๆนั่นเองนะครับอาจจะต้องมีการวางแผนในการขยับขยายโรงงานหรือไม่ในลักษณะแบบนี้ก็ได้ นี่คือความหมายของไพ่สิบไม้เท้า ไพ่ใบนี้หมายถึงการงานที่ค่อนข้างหนักเหนื่อย ไม่ค่อยมีเวลาเป็นของตัวเองนั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้านี่คือไพ่สี่ไม้เท้า ไพ่สี่ไม้เท้านี่นะครับบางทีบางท่านผู้ที่เกิดปีมะแม่นั้น เป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขามานานนะครับ หรือไม่ก็อยากจะมีธุรกิจของตัวเองควบคู่กับการทำงานประจำไปในลักษณะแบบนี้ ถือว่าดีนะครับไพ่ใบนี้หมายถึงการเริ่มต้นในการที่จะทำธุรกิจการค้าการขายทำอาชีพอิสระที่เป็นของตัวเอง โดยเริ่มต้นจากอะไรที่เล็กๆก่อนนะครับ ขอให้ตัวท่านเองนั้นมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ความสำเร็จจะเป็นของท่านอย่างแน่นอน ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในช่วงเดือนตุลาคมนั่นเองนะครับ คล้ายๆกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่นี่คือไพ่ Judgment นะครับ ไพ่ Judgment นั้นถ้าว่าท่านดูรูปตามหน้าไพ่ มันคล้ายๆกับว่าด้านบนนั้นเป็นรูปของเทวดาเป่าแตร ด้านล่างเป็นรูปของคนยืนขึ้นจากโลงศพ ชีวิตนี้เหมือนตายแล้วฟื้นเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ หรือว่าจะได้เริ่มงานใหม่ๆ ได้ทำอะไรใหม่ๆ ที่ตัวท่านเองนั้นไม่เคยทำมาก่อนนั่นเอง ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับ เพราะว่าไพ่ใบนี้นั้นเป็นไพ่ที่ให้คุณด้านดีด้านบวกนั่นเองนะครับ บางทีบางท่านนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนงาน หรือบางท่านนั้นจากที่เคยเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขามาทำอาชีพอิสระคล้ายๆกับไพ่สี่ไม้เท้าอย่างนี้ก็ได้ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้าไพ่ Page of Cups หรือว่าไพ่เด็กถือถ้วย ไพ่ใบนี้ก็หมายถึงลูกน้องบริวารของท่านนั้น ดีนะครับ ซื่อสัตย์ไว้ใจได้ ถ้าว่าตัวท่านเองนั้นมีทีมงานใหม่ๆ หรือว่ามีพนักงานใหม่ๆ ที่จะเข้ามาร่วมงานมาทำงานกับท่าน ในช่วงของเดือนตุลาคมก็หมายความว่าทีมงานคนใหม่ของท่านคนนี้เป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ และที่สำคัญก็คือว่าเป็นคนที่ซื่อสัตย์ไว้ใจได้นั่นเองนะครับ ตัวเขาเองนั้นถ้าหากว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการต่างๆ อะไรพวกนี้จะดีมากๆเลยนะครับ ถ้าสมมติว่าตัวท่านเองนั้นต้องการอยากจะได้คนมาเลี้ยงลูกมาดูแลลูกของท่าน หรือว่ามาดูแลพ่อแม่ญาติพี่น้องของท่านซึ่งเป็นผู้สูงอายุ ถ้ามีไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็หมายความว่า จะได้คนที่เอาใจใส่ดูแลค่อนข้างดีเกี่ยวกับงานประเภทนี้ และที่สำคัญก็คือซื่อสัตย์ไว้ใจได้นั่นเองนะครับ นอกจากนั้นก็ยังจะอยู่กับท่านอีกนานด้วยนะครับ เป็นคนที่ไม่ชอบเปลี่ยนงานง่ายแบบนี้นั่นเองนะครับ ขออนุญาตข้ามมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ หก กันบ้าง นี่คือไพ่ Queen of Cup หรือว่าไพ่ราชินีถือถ้วย ไพ่ใบนี้นั้นตีความหมายได้ว่าบางทีบางท่านนั้นเป็นแม่บ้านนะฮะ เป็นพ่อบ้าน เป็นคนที่ดูแลบ้านเรือนในลักษณะแบบนี้ บางทีบางท่านนั้นไม่ได้ทำงานมาโดยตลอดนั่นเองนะครับ แต่ว่าเป็นคนที่ดูแลบ้านเรือนดูแลลูกเต้า ดูแลสามีภรรยา ถือว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนที่รักความสะอาด แล้วก็อาจจะเป็นคนที่เจ้าระเบียบอยู่สักนิดนั่นเองนะครับ แต่ก็ทำให้บ้านเรือนของท่านนั้นน่าอยู่น่าอาศัยดี จริงๆแล้วบ้านเรือนของคนเรานั้นไม่จำเป็นจะต้องมีหลังใหญ่โตหรอกนะครับ แต่ว่าเมื่อเดินเข้าไปแล้วบ้านเรือนสะอาดสะอ้าน ข้าวของนี่นะครับถูกจัดเก็บเป็นระเบียบเรียบร้อย บ้านหลังเล็กๆก็ทำให้น่าอยู่น่าอาศัยได้นะครับผม ไพ่ Queen of Cup นั้นยังตีความหมายได้ว่าบางทีบางท่านนั้นอาจจะทำงานอยู่ที่บ้าน หรือว่าบางท่านนั้นใช้บ้านนั่นแหละ เป็นออฟฟิศเป็นที่ทำงาน เพราะว่าในยุคปัจจุบันนั้นนะครับ โลกมันเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงของโรคโควิด สิบเก้า เริ่มมีการทำงานอยู่ที่บ้านหรือว่า work from home ก็เลยทำให้บางทีบางบริษัทนี่นะครับ ก็ยังพอใจกับผลงานหรือว่าคุณภาพงานที่มีลูกน้องทีมงานทำงานอยู่ที่บ้าน เพราะว่างานบางอย่างเนี่ยทำงานอยู่ที่ไหนก็ได้นั่นเองนะครับ ขอให้มีไฟฟ้า ขอให้มีอินเทอร์เน็ต ขอให้มีเกี่ยวกับเครื่องมือสื่อสารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน แท็บลงแท็บเล็ต คอมพิวเตอร์อะไรประมาณนี้นะครับผม อยู่ที่ไหนก็ทำงานได้ เพราะว่าทำงานผ่านโลกออนไลน์หรือว่าผ่านสื่อออนไลน์นั่นเองนะครับ นี่คือความหมายของไพ่ Queen of Cup บางทีบางท่านนั้นอาจจะเป็นพ่อค้าแม่ขาย ขายสินค้าผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆ ผ่านโลกโซเชียลต่างๆ ไพ่ใบนี้ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ ผู้ที่เกิดปีวอกนั้นเป็นคนที่พูดคุยดี เป็นคนที่วางตัวดี แน่นอนนะครับ เพื่อนสนิทของท่านหรือว่าญาติพี่น้องคนที่รู้จักท่านเมื่อเวลาที่เขามีปัญหาชีวิตขึ้นมา เขาจะนึกถึงท่านเป็นคนแรก แล้วเขาก็จะมาพูดคุยนะครับ กับท่านมาขอคำแนะนำขอคำปรึกษา ขอความคิดเห็นต่างๆ จากท่านนั่นเอง ตัวท่านเองนั้นก็จะได้กลายเป็นที่ปรึกษาจำเป็นคนใหม่นั่นเองนะครับ จริงๆแล้วผู้ที่เกิดปีวอกนี่นะฮะ ในใจของท่านนั้นก็มีเรื่องมีราวมีปัญหาเยอะแยะมากมาย แต่ว่าไม่รู้จะไปปรึกษาใครนะครับ ให้คำปรึกษาคนอื่นนั้นได้ แต่ว่าตัวเองนั้นก็จะได้เก็บเอาไว้ในใจในความรู้สึกนึกคิดของตัวเอง ตลอดไปและก็ตลอดกาลนั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดปีวอกกันบ้างนะครับ ว่าดวงการเงินของท่านในช่วงของเดือนตุลาคมนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เราไปเริ่มต้นกันที่ไพ่สิบเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดไพ่สิบเหรียญนั้นถือว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่มากๆเลยนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้บอกได้เลยนะครับว่าเงินทองนั้นจะไหลเข้ารัวๆนั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภทางการเงินครั้งใหญ่ถ้าได้ไพ่ใบนี้ตัวท่านเองนั้นนะครับผมถ้าสมมติว่าทำธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ทั้งหลายนั้นดีเลยนะครับอย่างเช่นบางท่านนั้นจัดสรรที่ทางต่างๆหรือไม่ก็เป็นหมู่บ้านจัดสรรทำโครงการคอนโดมิเนียมนะครับรวมไปถึงโครงการที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ทั้งหลายนี่นะครับถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่ายอดจองต่างๆนั้นจะดีขึ้นนั่นเองนะครับหรือไม่นะฮะบางท่านที่รับฝากขายบ้านมือสองหรือว่าไปซื้อบ้านมือสองมาแล้วก็มีการรีโนเวทปรับปรุงใหม่แล้วก็ขายงานด้านนี้จะดีนะครับผมรวมไปถึงพนักงานนะครับผมที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับบริษัทอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนั้นก็จะถือว่าดีการงานของท่านมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับคนที่เป็นเซลล์คนที่เป็นฝ่ายขายคนที่เป็นนายหน้าค้าขายที่ดินนะครับหรือว่าขายบ้านขายอะไรต่างๆพวกนี้นะครับจะถือว่าดีมากๆตัวท่านเองนั้นจะได้ค่าคอมมิชชั่นได้ค่าส่วนต่างได้ค่านายหน้าเป็นเงินก้อนใหญ่จริงๆถ้าหากว่ามีไพ่สิบเหรียญนั่นเองนะครับรวมไปถึงผู้ที่เกิดปีวอกท่านใดนะครับผมที่ติดประกาศขายที่ขายทางขายบ้านขายคอนโดขายอาคารพาณิชย์กันเอาไว้นี่นะครับติดประกาศไว้นานแล้วแต่ว่าขายไม่ได้สักทีแต่ถ้ามีไพ่สิบเหรียญนั้นก็หมายความว่าในช่วงเดือนตุลาคมนั้นจะมีคนติดต่อเข้ามาแล้วก็จะสามารถตกลงซื้อขายกันได้ชัวร์แน่นอนนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ไพ่สิบเหรียญนั้นยังหมายความว่าการค้าการขายของผู้ที่เกิดปีวอกในช่วงเดือนตุลาคมนั้นจะดีขึ้นจะมีเงินมีทรัพย์มีผลกำไรก้อนใหญ่เข้ามานะครับบางท่านนั้นจะมีโชคมีลาภในการเสี่ยงดวงด้วยนะครับหรือว่าได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาอย่างชนิดว่าไม่คาดฝันมาก่อนอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะฮะผู้ที่เกิดปีวอกแม้ว่าตัวท่านเองนั้นจะมีเงินมีทรัพย์เข้ามาแต่ก็มีรายจ่ายต่างๆรออยู่ค่อนข้างเยอะอย่างเช่นไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สามนี่คือไพ่หกเหรียญนั่นเองนะครับไพ่หกเหรียญนั่นก็หมายความว่าแม้ว่าตัวท่านเองนั้นจะมีรายได้มีเงินก้อนใหญ่เข้ามาแต่ก็มีรายจ่ายต่างๆรออยู่เพียบนั่นเองนะครับบางทีบางท่านนั้นอาจจะเอาเงินไปลงทุนไปทำธุรกิจค้าขายก็จะใช้เงินก้อนใหญ่นั่นเองหรือว่าบางท่านนั้นที่วางแผนแล้วก็วาดหวังเอาไว้ว่าถ้าได้เงินสักก้อนหนึ่งมาเดี๋ยวจะซื้อนั่นซื้อนี่ตัวท่านจะได้ซื้อนั่นเองนะครับก็รวมเป็นค่าใช้จ่ายนะฮะไพ่ใบนี้ยังรวมไปถึงว่าท่านที่มีลูกๆนะครับที่อยู่ในช่วงของวัยเรียนในช่วงเดือนตุลาคมนั้นเป็นช่วงปิดภาคเรียนใช่ไหมครับพอเข้าสู่ในช่วงของปลายเดือนตุลาคมนั้นลูกๆก็จะเปิดเทอมลูกๆก็จะไปโรงเรียนแน่นอนนะครับค่าใช้จ่ายจะตามมาเยอะไม่ว่าจะเป็นค่าเทอมค่าชุดนักเรียนลูกเสือเนตรนารีค่าอุปกรณ์การเรียนต่างๆฉะนั้นค่าใช้จ่ายในช่วงเดือนตุลาคมนั้นค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับรวมไปถึงในช่วงของปลายเดือนตุลาคมนั้นเป็นช่วงของงานบุญออกพรรษาด้วยนะครับหลายๆท่านที่มีภูมิลำเนาอยู่ต่างจังหวัดก็อาจจะมีการกลับบ้านเกิดถิ่นกำเนิดของตัวเองถือโอกาสนี้นะครับไปเยี่ยมญาติพี่น้องไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ไปทำบุญออกพรรษา ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงการได้ทำบุญการบริจาคทานต่างๆเมื่อเราต้องเดินทางออกจากบ้านแน่นอนนะครับค่าใช้จ่ายต่างๆก็จะตามมาเยอะเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าเดินทางค่าน้ำมงน้ำมันค่าอาหารการกินค่าที่พักต่างๆนั่นเองนะครับ เช่นเดียวกันนะครับกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดนี่คือไพ่ห้าเหรียญไพ่ห้าเหรียญนั้นถือว่าเป็นดวงการเงินที่ไม่ดีอาจจะมีเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งที่ตัวท่านเองนั้นต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมากกว่าปกตินั่นเองถ้าสมมุติว่าในแต่ละเดือนนั้นตัวท่านเองมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทอย่างนี้เป็นต้นถ้ามีไพ่ห้าเหรียญก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะต้องเสียเงินมากกว่านั้นอย่างเช่นรถราที่ขับอยู่ดีๆก็เสียต้องเอาไปซ่อมนะครับรวมไปถึงว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าโทรศัพท์มือถุงมือถือของท่านเนี่ยมันมีปัญหานะครับซ่อมก็ไม่คุ้มอาจจะต้องซื้อใหม่ก็ล้วนเป็นค่าใช้จ่ายทั้งนั้นเลยนะครับดังนั้นดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีวอกในช่วงของเดือนตุลาคมนั้นแม้ว่าจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาแต่ก็มีค่าใช้จ่ายต่างๆรออยู่เพียบเลยทีเดียวนั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดปีวอกกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านในช่วงของเดือนตุลาคมนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ตัวท่านเองมีไพ่ Page of Cups หรือว่าไพ่เด็กถือถ้วยนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้าไพ่ใบนี้ถ้าเป็นความรักนั้นก็หมายความว่าความรักคนรักของท่านที่เข้ามานั้นจะรู้สึกว่าจะเป็นคนที่มีหน้าตาเด็กๆนะครับหรือว่าเป็นคนที่อายุน้อยกว่าท่านค่อนข้างเยอะอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับหรือว่าบางทีอาจจะอายุเท่าเทียมกันเป็นพี่ท่านเล็กน้อยแต่ว่าก็หน้าตาเด็กอ่อนกว่าวัยมีนิสัยเหมือนเด็กๆอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ Judgment ที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่ถ้าเป็นเรื่องของความรักนั้นมันจะเกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บกระทันหันนั่นเองนะครับชนิดว่าแทบไม่ทันตั้งตัวนั่นเองไพ่ใบนี้คล้ายๆกับว่าบางทีผู้ที่เกิดปีวอกนี่นะครับบางท่านนั้นคบกับคู่กับแฟนมานานแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้แต่งงานเสียทีแต่ว่าคนที่ท่านคบมานานนั้นบางทีอาจจะไม่ได้แต่งก็ได้มีโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่นั่นเองนะครับแต่ว่าคนใหม่นั้นคุยกันไม่นานนะฮะสามเดือนหกเดือนตัดสินใจเข้าสู่ประตูวิวาห์เลยอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าไพ่ Judgment นั้นถ้าเป็นเรื่องของความรักนั้นมันจะเกิดขึ้นแบบเร่งด่วนกระทันหันไม่ได้ใช้เวลามากนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ Queen of Cups นะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่หกเนี่ยก็หมายถึงความรักในครอบครัวของท่านนั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นอาจจะได้ทำกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งร่วมกับคนในครอบครัวพ่อแม่ลูกอย่างนี้เป็นต้นอาจจะเดินทางไปต่างจังหวัดอาจจะเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับโดยเฉพาะยิ่งในช่วงของเดือนตุลาคมนั้นเป็นช่วงของการปิดเทอมนั่นเองคุณพ่อคุณแม่เห็นลูกๆนะครับอยู่บ้านเฉยๆว่างๆเนี่ยก็อาจอยากจะพาเขาไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้างแบบนี้นั่นเองนะครับถือว่าเป็นไพ่กิจกรรมครอบครัวหรือว่าความรักในครอบครัวที่ดีมากๆนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีวอกหรือว่าปีลิงประจำเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองครับหากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดปีวอกทุกท่านเลยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละมาพัฒนาปรับปรุงช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ณุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ